ของความเชื่อเป็นมวลรวมมากตอนนี้ค่ะไปดูนะคะ หลายๆวัดกำลังสร้างท้าวเวสสุวรรณหลายๆวัดโอ้โหมีองค์พญานาคขึ้นเต็มไปหมดเลยหลายๆที่อยู่บนป่าบนเขาบนดอยมีพญานาคคนขึ้นไปสร้างคนบุญขึ้นไปสร้างพญานาคบนเขาบนดอยแล้วอยู่ๆก็มาเห็น หินที่เป็นพญานาคที่เขาไปไหว้กันทุกคนเห็นไหมทำไมที่ผ่านมาไม่เห็นทำไมทำไมอยู่ๆถึงเริ่มเห็นเริ่มมีเริ่มเกิดขึ้น ทุกอย่างอะค่ะเมื่อทุกอย่างพร้อมเมื่อทุกอย่างถึงพร้อมทุกอย่างก็จะปรากฏ เพราะฉะนั้นปีนี้ค่ะเป็นปีแห่งความเชื่อเป็นปีแห่งความศรัทธาเป็นปีแห่งองค์เทพอะค่ะมีพลังสูงมาก เพราะทุกคนในโลกอะค่ะตอนนี้ทุกมุมโลกรวมตัวกันให้พลังความเชื่อรวมตัวกันกราบไหว้รวมตัวกันแบบขอพรรวมตัวกันแบบ เยอะมากอะทุกคนก็มีทั้งของจริงของปลอมอันนั้นอันนั้นก็แยกแยะออกไปนะคะ มันเกิดพลังมวลรวม แล้วเมื่อไหร่ที่เรามีพลังมวลรวมรวมกับเขาด้วย ทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละค่ะ เขาโชคดีเราโชคดีด้วยเขาได้ของดีเราได้ของดีด้วยเขารวยเรารวยด้วย นะคะเขารวยเรารวยด้วยเพราะฉะนั้นใครมีอะไรนะคะทุกคนฟังไว้ บูชาพกติดตัว ห้อยคอหรือถ้าไม่สะดวกพกติดตัวก็ เอาไว้ในจุดที่คุณสามารถกราบไหว้ขอพรได้บ่อยๆ อะไรประมาณนี้ มีสักหนึ่งนะคะเป็นหลวงพ่อก็ได้หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ คือได้หมดอะค่ะทุกคนนะคะ เป็นหลวงพ่อก็ได้เป็นครูบาอาจารย์ได้หมดเลยหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หมดเลยจะพกติดตัวหรือจะเอาวางให้เห็นเด่นชัดเพื่อให้เราได้กราบไหว้ได้เด่นชัดก็ได้นะคะอ่าสาธุสาธุสาธุนะคะ